ได้มีโอกาสมาเปิดสาขาใหม่นะคะวัดคาเฟ่ของเรานะคะอยู่ที่อําเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาคุยนะคะกับน้องเกดนะคะเจ้าของร้านคนสวยนะคะขออนุญาตให้แนะนําตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรเอ่ยค่ะก็สวัสดีนะ,ะสวัสดีค่ะก็ชื่อน้องเกดอะคะ่ะอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ก็ อามุ33คะ่ะอายุ33นะคะแต่ว่าหน้าตาย3อยู่นะคะ,อะขอถามนิดนึงเรียนจบอะไรมาคะก็เรียนจบการตลาดนะคะ,ะจบการตลาด,าลาดมาโอ้ดีเลยนะคะแล้วก็คือสิ่งที่ที่อยากรู้อยากถามก็คือถามว่า ก่อนนั้นเนี้ยได้ข่าวว่าเคยเปิดร้านกาแฟใช่ไหมคะเคยขายมาก่อนใช่ใช่ค่ะหน้าจาประมาณแบบแปดเก้าปีที่แล้วค่ะคือนานมากๆค่ะแปดแปดเก้าปีที่แล้ว <laughs> แล้วทีเนี้ยก่อนที่จะมาเปิดร้านกับเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ,ะเป็นเป็นเหมือนอผู้ช่วยอยู่ร้านยาค่ะอ,อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพทำงานดีแหละ <laughs> มีอาชีพ นะคะที่มั่นคงนะคะ,คะแล้วทําไมถึงมีแนวคิดที่ตัดสินใจว่าอยากจะมาเปิดร้าน<ม>เป็นของตัวเองเหรืออะไรเงี้ยคะก็เราอยากมีอาชีพที่มั่นคงอย่างเง<ม>ี้ยค่ะเหมือนถ้าเราทํางานบริษัทเราก็จะแบบทําได้แค่ในในอายุช่วงหนึ่งของเราอะ,ค,ะค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นประมาณนี้คะ่ะก็คงจะแบบ<ม>อยากอยาก,กเกษียณอยากหยุดงานบริษัท<ม>แล้วก็มาทําอะไรเป็นอาชีพอิสระอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถทําเป็นอาชีพเราได้ตลอดเลย สมัยขนาดนี้ทำไมถึงคิดที่จะเปิดร้านกาแฟโบราณคะเอ่อชื่นชอบค่ะชื่นชอบเพราะว่าด้วยด้วยด้วยที่เคยบอกว่าเคยเปิดมาแล้วใช่ค่ะแล้วก็เห็นใน YouTube ด้วยใน Facebook ด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าวัดคาเฟ่คือแบบเป็นกาแฟโบราณที่เองเคยขายอย่างเงี้ยค่ะ,ะใช่ก็เลยชื่นชอบชแล้วก็ทำให้มีแบบความคิดว่าอุ้ยอยากกลับมาเปิดอีกทีนึ่งคือเรียกได้ว่าไปดู u t u b e ปุ๊บแล้ว มีแรงบันดาลใจใช่ใช่มีแรงบันดาลใจเสร็จแล้วทีเนี้ยถามว่าก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยดูข้อมูลเยอะไหมคะก็พอสมควรค่ะเข้าไปดูใน Facebook ด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยอะค่ะค้นหายังไงคะถึงไปเจอวัดคาเฟ่ก็เหมือนเข้าไปในกลุ่มกาแฟค่ะเข้าไปอยู่ในกลุ่มกาแฟต่างๆแล้วไปเจอก็ไปเจอพอดีค่ะแล้วมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ย ฉันต้องเลือกแบรนด์นี้นะชอบตรงที่วัดคาเฟ่บริการดีก็คือเหมือนแบบเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะวัดคาเฟก็แบบสามารถมาหาเรามาสอนเรามาช่วยเราจัดร้านได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือจะตอบโจทย์แบบคนที่เหมือนแบบดูแลธุรกิจคนเดียวทำคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเหมาะสําหรับสาวโสดอย่างน้องเกดเลยนะคะมีทีมงานบริการถึงที่นะคะแล้วก็ในส่วนของ พี่เห็นรูปแบบร้านที่เราเลือกนะคะรูปแบบร้านที่เราเลือกก็คือนี่เป็นแบบใหม่แกะกลองนะคะมีแนวคิดอะไรถึงเลือกสไตล์นี้คะออพอดีก็เข้าไปดูในกลุ่มเหมือนกันคะ่ะในกลุ่มที่แบบว่าทำร้านกาแฟอย่างนเงี้ยคะ่ะลราก็เห็นเป็นทรงมินิมอลซึ่งแบบว่าเป็นแบบสไตล์ใหม่เกะะ๋ๆค่ะ <c oughs> ก็เลยชื่นชอบก็เลยขอแบบออกแบบเองอย่างเงี้ยคะ่ะค่ะแล้วทางแฟรนไชสวัดคาเฟ่เขาช่วยดูแลอะไรบ้างในส่วนของการตกแต่งงาน ดูแลเกือบเกือบทั้งหมดนะคะเกือบทั้งหมดเลยค่ะต้องว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่าแนะนําช่างให้ด้วยค่ะก็คือแนะนําช่างให้ด้วยช่างก็บริการดีมาวัดที่ให้ถึงที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีป้ายมีโปรโมชั่นให้อย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าครบวงจรคะงจรคะครบพันค่ะใครอยากเปิดก็แนะนำนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวเราเองก่อนเลยได้ลองชิมรสชาติหรือยังคะ,ะชิมแล้วค่ะชิมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยชิมชาไทยคะ่ะหอมค่ะพี<อ>่เห็นหอตอน<ล>ชักชาเขียวเลยนะหอมมากใช่ใช่ค่ะแต่ชาเขียวคือหอมจริงค่ะตอนชักชาเขียวอค่ะส่วนตัวเราทานกาแฟไหมคะส่วนตัวหนูไม่ทานกาแฟค่ะแต่ทุกคนชอบทานอ่าทานชาไทยทานชาไทยค่ะของเราก็จะมีซิกเนเจอร์เยอะแล้วหลังจากที่หลังจัดร้านเสร็จ ตั้งแต่เปิดมาเรารู้สึกเป็นไงบ้างคะก็รู้สึกโอเคคะ่ะโอเคขายขายดีไหมขายดีขายดีเลี้ยวไาชง <c oughs> ไม่ได้หยุดเ <c oughs> พิ่งได้พักค <c oughs> ่ะ <c oughs> พิ่งได้พักตั้งแต่เปิดร้านพ่งได้พักในส่วนของการบริการอะไรเงี้ยค่ะถามว่าตั้งแต่เริ่มติดต่อพูดคุยเข้าไปกับทีมงานวัดคาเฟ่ค่ะที่อยากให้พูดถึงความประทับใจหรือว่าเขามีอะไรบริการเราบ้างเนี่ยค่ะ ก็ครั้งแรกนะคะก็เหมือนน่าจะน่าจะแอดไลน์ไปอะค่ะก็น่าจะเจอครูฝนใช่ค่ะก็เหมือนได้คุยกันอยู่ประมาณสองสารอบค่ะรอบแรกก็เหมือนเข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะพอสักประมาณเดือนที่2ที่สาก็ทักไปถามอีกว่าเออถ้าหนูจะออกแบบร้านแบบนี้แบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครูฝนก็ให้คําแนะนําดีมากค่ะใช่ค่ะให้คําแนะนําตั้งแต่ทรงร้านสีร้านเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็ในส่วนของทีมสอนเป็นไงบ้างคะทีมสอนทีมสอนก็โอเคค่ะ <laughs> เป็นทีม, <laughs> เ,ปทมเป็นทีมเวริร์กที่ที่เยี่ยมค่ะก็คือแบบเปิดร้านมาแรกก็ภูมิภูมิใจค่ะภูมิใจคิดยังไงถึงเลือกทำเลพิกัดโซนนี้เอ่ยโซนนี้ใช่ไหมคะ <laughs> มองเห็นอะไรของโซนนี้หนึ่งเลยนะคะหาที่จอดรถง่ายเพราะว่ามันสามารถจอดฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนี้แล้วก็เดินมาได้ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นๆนะคะแถวนี้ก็คือจะเป็นแบบ ขายอาหารนะคะทั้งทั้งแถบเลยนะคะหนึ่งสิ่งที่ต้องคิดก่อนการเปิดร้านก็คือการเลือกทำเลนะคะ<ช>อย่างน้องเกดก็ถือว่าได้ทำเลที่ดีมากๆนะคะ<ช>แล้วทุนี้เห็นมีฟู้ดเดลิเวอรี่เยอะ,ะเรามีความคิดหรือว่าแนวคิดยังไงกับฟู้ดเดลิเวอรี ก็ฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ตอบโจทย์นะคะก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะที่ทําให้ร้านนี้ยอดค่ะ,คะแล้วก็คิดว่าน่าจะน่าจะติดตั้งะะติดตั้งเร็วๆนี้เราก็น่าจะมีนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากจะทานวัดคาเฟ่นะคะในเมืองขอนแก่นอย่าลืมเนาะเดี๋ยวติดตามว่าเราจะลงในแอปไหนบ้างน่าจะทุกแอปในจังหวัดนี้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายพี่ผลขอให้น้องเกดฝากร้านตัวเองนีหนะะึงค่ะ ก็แฟนชายวัดคาเฟ่นะคะเป็นกาแฟโบราณค่ะก็ตั้งอยู่พิกัดนะคะอำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะบ้านบ้านสีฐานนะคะตรงข้ามู่บ้านบุตรสลินค่ะหรือพิกัดเด่นๆที่เห็นตรงตรงหน้าร้านเราเลยคือร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามทองก๋วยเตี๋ยวชามทองก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ<ช>เพราะว่าตั้งแต่เรามามาเปิดร้านปุ๊บลูกค้าก็เข้าไม่ขาดสายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากแวะทานเครื่องดื่มมัดคาเฟ่แล้วก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวที่สามทองด้วยนะคะก็ปึกษาค่ะว่าอยากจะทำเห็นเห็นเพราะว่าขายดีมากอร่อยมากก็เลยพ่อแม่ก็เลยคิดอยู่เไหนๆแล้วก็ อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองค่ะเป็นลูกน้องก็ไม่รุ่งเคยขายน้ำลุงก็ก็ขายน้ำแต่ไม่ใช่เยอะขายน้ำที่กรุงเทพขายน้ำมาก่อนเคยขายน้ามาก่อนพี่น้องก็เคยขายเอ้คุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับภูมิใจค่ะภูมิใจมากค่ะอร่อยมากอ่อาค่ะชาชิมมอะไรไคะชาบาแล้วก็ชาเขียว ่ก็ภูมิใจละก็จริงๆเราผมก็สนับสนุนเขาทุกอย่างเแบบในงานหนึ่งที่เขารับใช่ไหมล่ะก่อนที่จะตั้งเราก็ปรึกษาเลยทุกอย่างจะทำมาทุกอย่างได้เลยแต่เพราะว่าเก่งงานนี่เลยผมก็ชอบเขาบอกเราว่าผมก็อยากจะทำอีกครั้งจริงๆแล้วเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเรื่องการขายพวกกระดุกกระแพ้อะไรที่เขามีพื้นฐานก็สนับสนุนก็เลยนะโอ้น่าจะง่ายนะอย่างนี้ก็น่าจะง่ายก็น่าจะดีขึ้นอย่างนี้ ก็สนับสนุนให้ให้น้องเขาเลือกว่าจะจะได้แบรนด์ไหรือว่าอะไรก็หาข้อมูลเอาเองอะก็คอยจัดสนับสนุนหรือเบื้องหลังเขาบอกไปเลยวันนี้ก็เรียกได้ว่าน้องก็ปรึกษากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะน้องก็เป็นผู้ตัดสินใจที่จะเลือกแบรนด์เลือกแบรนด์ต่างๆเองนะคะก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ยินดีที่น้องเลือกแบรนด์วัดพระแทของเรานะคะ ก็เมื่อสักครู่นะคะเห็นชงไปหลายแก้วเลยหลักสูตรคอร์สเรียนของเรายากไหมคะไม่ยากค่ะจาง่ายอะคะ่ะก็ขนาดเพิ่งชงวันนี้วันแรกเนี้ยค่ะก็เริ่มจาได้เยอะแล้วคะ่ะเรียกได้ว่าเมนูมีเยอะมากนะคะ,อะของการขายวันนี้ขายอันไหนดีสุดคะที่ชงเยอะสุดเลยวันนี้น่าจะเป็นชากาแฟชาเขียวชากาแฟชาเขียวเนาะแล้วก็เดี๋ยววันหน้าเปิดร้านน่าจะมี จัดเมนูจัดเต็มหลายอย่างนะคะเดี๋ยวพี่ฝนมีของมาฝากนิดนึงนะคะจะเป็นชุดกระเป๋านะคะน่ารักน่ารักของวัดคาเฟ่นะคะฝากไว้ให้ฮิวไปซื้อของนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องเกดมากๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยน่ารักมากเกดว่าขอบคุณพี่ฝนเหมือนกันค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ